จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิของแก๊สเมื่อมวลและความดันคงที่ตามกฎของชาลส์ได้ 2. อธิบายผลของอุณหภูมิต่อปริมาตรของแก๊สเมื่อมวลและความดันคงที่โดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สได้ 3. คำนวณหาปริมาตรหรืออุณหภูมิของแก๊สโดยใช้กฎของชาลส์ได้ อาจารย์ครับผมดูทีวีเห็นข่าวงานมหกรรมบอลลูนนานาชาติในประเทศไทยบอลลูนสวยมากเลยนะครับ แต่ละลูกมีผู้โดยสารขึ้นไปได้ตั้งหลายคน ผมอยากขึ้นบอลลูนจังเลยครับได้ลอยขึ้นบนท้องฟ้าคงน่าตื่นเต้นน่าดูเลยล่ะครับ
เอ๊ะ แล้วบอลลูนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ยังไงอะคะ หนูเห็นเขาจุดไฟบนบอลลูนด้วยค่ะ
ผมได้ยินเขาเรียกว่าบอลลูนอากาศร้อนครับทำไมต้องใช้อากาศร้อนด้วยแล้วถ้าผมขึ้นบอลลูนเที่ยวแล้วอยากลงล่ะครับจะบังคับบอลลูนได้ยังไง นักเรียนจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ถ้านักเรียนได้ศึกษาพฤติกรรมและสมบัติต่างๆของแก๊สนักเรียนทราบกันแล้วนะครับว่าตัวแปรที่สำคัญในการศึกษาเรื่องแก๊สคือความดันปริมาตรอุณหภูมิและปริมาณหรือมวลของแก๊สและนักเรียนได้เรียนเรื่องกฎของบอยล์ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตรของแก๊สไปแล้วยังจำได้ไหมครับ กฎของบอยล์แสดงให้เห็นว่า เมื่ออุณหภูมิและมวลของแก๊สคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผกผันกับความดัน นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่า นอกจากความดันแล้วอุณหภูมิมีผลต่อปริมาตรของแก๊สอย่างไร และถ้านักเรียนอธิบายผลของอุณหภูมิต่อปริมาตรของแก๊สได้ก็จะสามารถอธิบายการลอยของบอลลูนและการบังคับบอลลูนได้ นอกจากนี้จะสามารถอธิบายปรากฏการณ์อื่นๆที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย อย่างเช่นทำไมข้างกระป๋องสเปรย์ปรับอากาศจึงมีคำเตือนว่าห้ามเก็บที่อุณหภูมิสูงห้ามนำไปใกล้ความร้อนและห้ามนำไปเผาไฟแม้ว่าจะใช้จนหมดแล้ว หรือนักเรียนอยากทราบไหมว่าจะทำอย่างไรให้ลูกปิงปองที่ตีจนบุบแล้วกลับดีเหมือนเดิมน่าสนใจจังครับ
ใช่ค่ะ หนูอยากรู้แล้วล่ะค่ะ
ถ้าสนใจเราเริ่มเรียนเรื่องกฎของชาลส์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของแก๊สกันเลยนะครับ นักเรียนทราบแล้วว่า อนุภาคของแก๊สอุดมคติไม่มีปริมาตรและปริมาตรของแก๊สคือปริมาตรของภาชนะที่บรรจุแก๊สนั้น อุณหภูมิก็เป็นสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่งของแก๊ส อุณหภูมิเป็นค่าที่บอกพลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาค การเพิ่มพลังงาน เช่นให้ความร้อนแก่สสาร จะทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาคเพิ่มขึ้น ซึ่งสังเกตได้จากอุณหภูมิเพิ่มขึ้น เมื่อสสารสูญเสียพลังงาน พลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาคจะลดลง ทำให้อุณหภูมิลดลง หน่วยวัดอุณหภูมิที่นิยมใช้ได้แก่ หน่วยเซลเซียส ซึ่งเดิมเรียกว่าเซนติเกรด หน่วยนี้กำหนดให้จุดเยือกแข็งของน้ำบริสุทธิ์เท่ากับ0องศาเซลเซียส และจุดเดือดของน้ำบริสุทธิ์เท่ากับ100องศาเซลเซียส ที่ความดัน1บรรยากาศ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำในหน่วยองศาเซลเซียส จะมีค่าเป็นลบ และสเกลระหว่างจุดเดือดและจุดเยือกแข็งในหน่วยองศาเซลเซียส เท่ากับ100องศานะครับ หน่วยวัดอุณหภูมิอีกหน่วยหนึ่ง ซึ่งนิยมใช้ในสหรัฐอเมริกา คือหน่วยฟาเรนไฮต์ หน่วยนี้กำหนดให้จุดเยือกแข็งของน้ำบริสุทธิ์เท่ากับ32องศาฟาเรนไฮต์ และจุดเดือดของน้ำบริสุทธิ์เท่ากับ212องศาฟาเรนไฮต์ที่ความดัน1บรรยากาศ ดังนั้นสเกลระหว่างจุดเดือดและจุดเยือกแข็งในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ จึงเท่ากับ180องศา หน่วยต่อไปเป็นหน่วยที่นิยมใช้ในทางวิทยาศาสตร์ คือหน่วยเคลวิน หน่วยเคลวินเป็นหน่วย SI ของอุณหภูมิ หน่วยนี้เกิดจากการที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษาอุณหภูมิต่ำสุดที่เป็นไปได้ ที่อุณหภูมินี้พลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาคมีค่าต่ำที่สุด อุณหภูมินี้ จึงเรียกว่าศูนย์สัมบูรณ์ ซึ่งเท่ากับลบ 273.15 องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์ใช้อุณหภูมินี้เป็นจุดศูนย์ของสเกลวัดอุณหภูมิที่เรียกว่าอุณหภูมิสัมบูรณ์ และกำหนดสเกลของอุณหภูมิซึ่งเรียกว่าเคลวิน เพื่อเป็นเกียรติแก่วิลเลียมทอมสัน ซึ่งมีบรรดาศักดิ์เป็นลอร์ดเคลวิน ผู้คิดค้นอุณหภูมิต่ำสุดหรืออุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์ หน่วยวัดอุณหภูมิทั้ง3หน่วยนี้มีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ จะเห็นว่าสเกลระหว่างจุดเดือดและจุดเยือกแข็งเท่ากับ100องศาเซลเซียส หรือ180องศาฟาเรนไฮต์ เมื่อเขียนในรูปอัตราส่วนจะได้เป็น100องศาเซลเซียสต่อ180องศาฟาเรนไฮต์ หรือ5องศาเซลเซียสต่อ9องศาฟาเรนไฮต์ ถ้าต้องการเปลี่ยนอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นหน่วยองศาเซลเซียส ให้นำอุณหภูมิองศาฟาเรนไฮต์มาลบด้วย 32 เพราะว่าจุดเยือกแข็งของน้ำบริสุทธิ์เท่ากับ 32 องศาฟาเรนไฮต์ แล้วคูณด้วย 5 องศาเซลเซียสต่อ 9 องศาฟาเรนไฮต์ สำหรับอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์หรือศูนย์เคลวิน เท่ากับ ลบ 273.15 องศาเซลเซียส การแบ่งสเกลอุณหภูมิในหน่วยเคลวินจะเท่ากับการแบ่งสเกลในหน่วยองศาเซลเซียส หรือเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น 1 เคลวินต่อ 1 องศาเซลเซียส ดังนั้นการเปลี่ยนอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสให้เป็นเคลวิน ใช้สมการอุณหภูมิเคลวินเท่ากับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส บวกด้วย 273.15 นั่นเองครับ สรุปหน่วยของอุณหภูมิและความสัมพันธ์ของอุณหภูมิในหน่วยต่างๆได้ดังตารางนี้นะครับ
เอาละค่ะ นักเรียนได้ทราบแล้วว่าอุณหภูมิของแก๊สเป็นค่าที่บอกพลังงานจลน์เฉลี่ยของอนุภาคแก๊ส ทีนี้เราจะทำการทดลองเพื่อศึกษาผลของอุณหภูมิที่มีต่อปริมาตรของแก๊ส เมื่อความดันและมวลของแก๊สคงที่นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้คือกระบอกฉีดยา บีกเกอร์บรรจุน้ำร้อน บีกเกอร์บรรจุน้ำเย็น และเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ นักเรียนดึงก้านสูบของกระบอกฉีดยาให้มีอากาศอยู่ภายในประมาณครึ่งกระบอกฉีดยานะคะ นำไปดูดน้ำให้มีปริมาตร 2 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้จุ่มกระบอกฉีดยาลงในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ 60-70 องศาเซลเซียส โดยให้กระบอกฉีดยาส่วนที่มีอากาศทั้งหมดอยู่ในน้ำร้อน สังเกตสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำในกระบอกฉีดยาเหลือน้อยลง แต่อากาศมีปริมาตรเพิ่มขึ้นค่ะ แสดงว่าอากาศขยายตัวดันน้ำออกไปจากกระบอกฉีดยาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ รอให้การเปลี่ยนแปลงสิ้นสุดก่อนนะคะ ทีนี้ตั้งกระบอกฉีดยาให้ตรง และเลื่อนขึ้นลงเพื่อปรับระดับน้ำภายในกระบอกฉีดยาให้เท่ากับระดับน้ำภายนอก แล้วอ่านปริมาตรของอากาศภายในกระบอกฉีดยาค่ะ
ทำไมต้องปรับระดับน้ำด้วยครับอาจารย์
เราเลื่อนกระบอกฉีดยาขึ้นลงเพื่อควบคุมความดันให้คงที่ค่ะ เพราะเมื่อระดับน้ำภายในกระบอกฉีดยาเท่ากับระดับน้ำภายนอก ความดันของแก๊สภายในกระบอกฉีดยาจะเท่ากับความดันบรรยากาศภายนอก ซึ่งเราถือว่ามีค่าคงที่ตลอดการทดลองค่ะ ต่อไปนักเรียนทำการทดลองเหมือนเดิมนะคะ แต่จุ่มกระบอกฉีดยาในน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิประมาณ 20 องศาเซลเซียสนะคะ
คราวนี้น้ำจากภายนอกเข้าไปในกระบอกฉีดยาเพิ่มขึ้นแต่อากาศมีปริมาตรลดลงครับ
เอาละค่ะ จากผลการทดลอง นักเรียนคิดว่าอุณหภูมิมีผลต่อปริมาตรของแก๊สไหมคะ มีค่ะ
มีครับ
มีผลยังไงคะ การเพิ่มอุณหภูมิทำให้ปริมาตรของแก๊สเพิ่มขึ้น และการลดอุณหภูมิทำให้ปริมาตรของแก๊สลดลงค่ะ นักเรียนลองเปลี่ยนอุณหภูมิของแก๊สในกระบอกฉีดยาในรูปนี้ แล้วสังเกตปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วถ้าลองเปลี่ยนอุณหภูมิหลายๆค่า นักเรียนคิดว่าปริมาตรของแก๊สจะเป็นอย่างไรคะ
ถ้าเพิ่มอุณหภูมิปริมาตรของแก๊สในกระบอกฉีดยาจะเพิ่มขึ้นครับ
นักเรียนจะเห็นว่าผลที่ได้สอดคล้องกับการทดลองของนักเรียน ทีนี้นักเรียนลองเพิ่มหรือลดอุณหภูมิ และสังเกตการเคลื่อนที่ของอนุภาคแก๊สนะคะ เมื่ออุณหภูมิลดลง โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ช้า และปริมาตรแก๊สในหลอดฉีดยาลดลงค่ะ
ถ้าเพิ่มอุณหภูมิโมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่เร็วขึ้นชนผนังหลอดฉีดยาบ่อยขึ้นและปริมาตรแก๊สในหลอดฉีดยาเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ แสดงว่าอุณหภูมิมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของแก๊ส การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะ การเพิ่มอุณหภูมิมีผลทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สเพิ่มขึ้น โมเลกุลของแก๊สจึงเคลื่อนที่เร็วขึ้น โมเลกุลชนผนังภาชนะบ่อยขึ้น รวมทั้งชนกันแรงขึ้น เป็นผลให้ความดันของแก๊ส ซึ่งก็คือแรงต่อพื้นที่สูงขึ้นด้วย เมื่อความดันของแก๊สในกระบอกฉีดยามากกว่าความดันภายนอก จึงดันก้านกระบอกฉีดยาออกจนความดันของแก๊สภายในเท่ากับความดันภายนอก เราสังเกตเห็นว่าแก๊สในกระบอกฉีดยามีปริมาตรเพิ่มขึ้น ในทางกลับกัน การลดอุณหภูมิทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลของแก๊สลดลง โมเลกุลของแก๊สจึงเคลื่อนที่ช้าลงทำให้จำนวนครั้งและแรงของการชนกับผนังภาชนะลดลง ความดันของแก๊สในกระบอกฉีดยาจึงลดลง อากาศภายนอกซึ่งมีความดันสูงกว่า จึงดันก้านกระบอกฉีดยาลง จนความดันของแก๊สในกระบอกฉีดยาเท่ากับความดันภายนอก เราจึงสังเกตเห็นว่าปริมาตรของแก๊สในกระบอกฉีดยาลดลงจนกระทั่งคงที่ ถ้าทำการทดลองวัดปริมาตรของแก๊สที่อุณหภูมิต่างๆ ในหน่วยองศาเซลเซียส เมื่อความดันคงที่ ได้ผลดังในตาราง จะพบว่า เมื่ออุณหภูมิของแก๊สเพิ่มขึ้น ปริมาตรแก๊สจะเพิ่มขึ้นด้วยเสมอ และถ้าหาอัตราส่วนระหว่างปริมาตรของแก๊สกับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส คือค่า V ส่วน T นักเรียนจะเห็นว่าอัตราส่วนระหว่างปริมาตรของแก๊สกับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส มีค่าไม่คงที่ค่ะ ถ้านำข้อมูลจากตารางมาเขียนกราฟ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับปริมาตรจะได้ดังนี้นะคะ ถ้าลากเส้นตรงต่อจากกราฟที่ได้จะพบว่า เมื่อปริมาตรของแก๊สเท่ากับ 0 อุณหภูมิจะเท่ากับลบ 273.15 องศาเซลเซียส นั่นคือจากกราฟนี้ช่วยให้เราคาดคะเนได้ว่า แก๊สจะมีปริมาตรเป็น 0 เมื่อลดอุณหภูมิลงถึงลบ 273.15 องศาเซลเซียส นั่นคือไม่มีแก๊สเหลืออยู่ เนื่องจากแก๊สเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวหมด แต่ในความเป็นจริงนะคะ แก๊สจะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวหมดก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงถึงลบ 273.15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิลบ 273.15 องศาเซลเซียสนี้ คืออุณหภูมิที่นักวิทยาศาสตร์กำหนดให้มีค่าเท่ากับ 0 เคลวิน หรืออุณหภูมิสัมบูรณ์ อย่างที่ได้กล่าวไว้ในตอนแรกนะคะ ถ้านักเรียนวัดอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสแล้วต้องการเปลี่ยนให้เป็นเคลวินจะทำยังไงนะคะ
อุณหภูมิในหน่วยเคลวินเท่ากับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสบวกด้วย 273.15 ครับ
เก่งมากค่ะ เราจะเปลี่ยนอุณหภูมิจากหน่วยองศาเซลเซียสเป็นเคลวินนะคะ ต่อไปหาอัตราส่วนระหว่างปริมาตรของแก๊สกับอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน หรือค่า V ส่วน T นักเรียนจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิเคลวินจะมีค่าคงที่ เมื่อเขียนกราฟระหว่างอุณหภูมิในหน่วยเคลวินกับปริมาตรของแก๊ส จะได้ความสัมพันธ์ดังรูปนี้นะคะ
นักเรียนครับ นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชื่อ จากอเล็กซองเซซ่าชาลส์เป็นคนแรกที่ใช้แก๊สไฮโดรเจนบรรจุในบอลลูนแทนอากาศร้อน ทำให้บอลลูนสามารถลอยขึ้นสูงๆได้ ชาลส์ได้ศึกษาเกี่ยวกับการขยายตัวของแก๊ส โดยทดลองกับแก๊สออกซิเจน ไนโตรเจน ไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และอากาศ และในปีคริสตศักราช 1778 หรือพุทธศักราช 2321 ชาลส์ได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับปริมาตรของแก๊ส และสรุปว่า เมื่อมวลและความดันของแก๊สคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวิน ต่อมาเรียกความสัมพันธ์ดังกล่าวว่า กฎของชาลส์นะครับ ถ้ากำหนดให้ V แทนปริมาตรของแก๊ส และ T แทนอุณหภูมิเคลวิน เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ตามกฎของชาลส์ได้ว่า ปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิเคลวิน เมื่อความดันและมวลคงที่ หรือเขียนให้อยู่ในรูปของปริมาตรต่ออุณหภูมิ หรือ V ส่วน T เท่ากับ K โดยที่ K เป็นค่าคงที่ ถ้าให้ T1 และ V1 เป็นอุณหภูมิและปริมาตรที่สภาวะที่ 1 จะได้สมการ V1 ส่วน T1 เท่ากับค่าคงที่ ดังสมการที่ 1 ถ้า T2 และ V2 เป็นอุณหภูมิและปริมาตรที่สภาวะที่ 2 จะได้สมการ V2 ส่วน T2 เท่ากับค่าคงที่ ดังสมการที่ 2 และสามารถเขียนสมการได้ในทำนองเดียวกันสำหรับสภาวะที่ 3 4 จนถึง n จะเห็นว่าผลหารของปริมาตรกับอุณหภูมิเคลวินของแก๊สในแต่ละสภาวะมีค่าเท่ากัน คือ K และสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังสมการที่ 3 จากกฎของชาลส์สามารถนำมาคำนวณหาปริมาตรหรืออุณหภูมิเคลวินของแก๊สเมื่อมวลและความดันคงที่ได้ อย่าลืมว่าการคำนวณตามสมการที่ 3 นี้ จะต้องใช้หน่วยของปริมาตรหน่วยเดียวกัน และใช้อุณหภูมิในหน่วยเคลวินที่ทุกสภาวะนะครับนักเรียน นักเรียนลองดูตัวอย่างการคำนวณกันนะครับ ลูกโป่งใบหนึ่งมีขนาด 1.0 ลิตร ที่อุณหภูมิ 30.0 องศาเซลเซียส ถ้านำลูกโป่งใบนี้มาแช่ในน้ำเย็น จนมีอุณหภูมิเป็น 15.0 องศาเซลเซียส ลูกโป่งจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าถือว่าความดันและมวลของแก๊สคงที่ จากโจทย์ที่สภาวะที่ 1 แก๊สในลูกโป่งมีปริมาตร V1 เท่ากับ 1.0 ลิตร และอุณหภูมิ T1 เท่ากับ 30.0 องศาเซลเซียส แต่การคำนวณตามกฎของชาลส์ต้องใช้อุณหภูมิในหน่วยเคลวิน จึงต้องนำอุณหภูมิ 30.0 องศาเซลเซียส มาบวกด้วย 273.15 จะได้ 303.15 เคลวิน ที่สภาวะที่ 2 ปริมาณของแก๊สในลูกโป่งคือ V2 ซึ่งโจทย์ให้หา และอุณหภูมิเป็น 15 องศาเซลเซียส เมื่อนำมาบวกกับ 273.15 จะได้ 288.15 เคลวิน จากกฎของชาลส์ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 แทนค่า V1 เท่ากับ 1.0 ลิตร T1 เท่ากับ 303.15 เคลวิน T2 เท่ากับ 288.15 เคลวิน ดังนั้น V2 เท่ากับ 1.0 ลิตร คูณ 288.15 เคลวิน หาร 303.15 เคลวิน จะได้ V2 เท่ากับ 0.95 ลิตร แต่โจทย์ถามปริมาตรในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนจึงต้องนำ factor เปลี่ยนหน่วย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อ 1 ลิตรมาคูณ จะได้ปริมาตร V2 เป็น 950 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากการคำนวณจะเห็นได้ว่า เมื่ออุณหภูมิลดลง ปริมาตรของแก๊สในลูกโป่งลดลง นักเรียนทดลองแช่ลูกโป่งลงในอ่างน้ำเย็นดูนะครับ ต่อไปนักเรียนลองดูตัวอย่างการคำนวณอุณหภูมิของแก๊ส เมื่อปริมาตรเปลี่ยนแปลงที่มวลและความดันคงที่ โดยใช้กฎของชาลส์บ้างนะครับ แก๊สนีออนมีปริมาตร 15.0 ลิตร ที่อุณหภูมิ 25.0 องศาเซลเซียส ถ้าให้แก๊สนีออนนี้ขยายตัวจะต้องทำให้อุณหภูมิของแก๊สนี้เป็นกี่องศาเซลเซียส จึงจะมีความดันคงที่ จากโจทย์ที่สภาวะที่ 1 แก๊สนีออนมีปริมาตร V1 เท่ากับ 15.0 ลิตร และอุณหภูมิ T1 เท่ากับ 25.0 องศาเซลเซียส ทำให้เป็นเคลวิน โดยนำมาบวกด้วย 273.15 จะได้ 298.15 เคลวิน ที่สภาวะที่ 2 แก๊สนีออนปริมาณเดิมขยายตัว มีปริมาตร V2 เท่ากับ 22.5 ลิตร ที่ความดันคงที่ โจทย์ให้หา T2 จากกฎของชาลส์ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 แทนค่า V1 เท่ากับ 15.0 ลิตร T1 เท่ากับ 298.15 เคลวิน V2 เท่ากับ 22.5 ลิตร ดังนั้น T2 เท่ากับ 22.5 ลิตร คูณ 298.15 เคลวิน หาร 15.0 ลิตร จะได้ T2 เท่ากับ 447.22 เคลวิน แต่โจทย์ถามอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส จึงต้องนำ 273.15 มาลบ จะได้อุณหภูมิใหม่ของแก๊สนีออนเป็น 174 องศาเซลเซียส หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กฎของชาลส์แล้ว นักเรียนคงพอจะตอบคำถามที่นักเรียนสงสัยและถามไว้ในตอนแรกได้แล้วใช่ไหมครับ ลองมาดูคำถามแรกกันเลยนะครับ บอลลูนอากาศร้อนลอยได้อย่างไร ก่อนอื่น นักเรียนมารู้จักบอลลูนกันก่อน บอลลูนอากาศยานชนิดแรกของโลกที่นำมนุษย์ขึ้นไปบนท้องฟ้า เป็นอากาศยานประเภทที่เบากว่าอากาศ บอลลูนมีถุงหรือซองบรรจุแก๊สที่เบากว่าอากาศ ได้แก่ แก๊สไฮโดรเจน แก๊สฮีเลียม หรืออากาศร้อน ซึ่งมีความหนาแน่นต่ำกว่าอากาศภายนอก ทำให้เกิดแรงลอยตัว ลอยสูงขึ้นจากพื้น ยกตะกร้าพร้อมทั้งผู้โดยสารได้ บอลลูนเคลื่อนที่ได้ตามกระแสลม บอลลูนอากาศร้อน อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ตามกฎของชาลส์คือ อากาศร้อนจะขยายตัวมีปริมาตรเพิ่มขึ้น มวลต่อหน่วยปริมาตร ซึ่งก็คือความหนาแน่นจึงลดลง ทำให้ความหนาแน่นของอากาศภายในบอลลูนต่ำกว่าความหนาแน่นของอากาศภายนอก เกิดแรงลอยตัว บอลลูนอากาศร้อนจึงลอยได้ บอลลูนอากาศร้อนมีอุปกรณ์เผาไหม้อยู่บริเวณฐานบอลลูน ทำให้อากาศภายในบอลลูนร้อนขึ้น เนื่องจากอากาศร้อนมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเย็นที่อยู่รอบๆ จึงลอยขึ้นไปในซองบรรจุแก๊ส และทำให้เกิดแรงลอยตัว ยกบอลลูนให้ลอยขึ้น เมื่ออากาศในบอลลูนเย็นลง นักบินบอลลูนสามารถจุดอุปกรณ์เผาไหม้ให้อากาศร้อนขึ้นอีก บอลลูนในปัจจุบันให้ความร้อนแก่อากาศโดยการเผาไหม้แก๊สโพรเพน ซึ่งอาจให้เป็นของเหลวบรรจุในถังที่มีน้ำหนักเบา และติดตั้งไว้ในตะกร้าของบอลลูน ถ้าทำให้อากาศภายในบอลลูนร้อนอยู่เสมอ บอลลูนก็จะลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม เมื่อบอลลูนลอยสูงขึ้นไปมากๆ อากาศจะเบาบางลง ทำให้แรงลอยตัวไม่เพียงพอที่จะทำให้บอลลูนลอยอยู่ได้ ถ้าปล่อยให้อากาศภายในบอลลูนเย็นลง บอลลูนก็จะลงสู่พื้นดินได้ นอกจากนี้ ด้านบนของซองบรรจุอากาศยังมีวาล์วระบายอากาศ ซึ่งนักบินบอลลูนสามารถควบคุมปริมาณการปล่อยอากาศร้อน ด้วยเชือกควบคุมวาล์วระบายอากาศ การปล่อยอากาศร้อนนี้ทำให้บอลลูนลอยต่ำลงได้ เราสามารถอธิบายการทำให้บอลลูนอากาศร้อนลอยขึ้นได้ โดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส คือเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น โมเลกุลของแก๊สจะมีพลังงานจลน์สูงขึ้น เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ชนผนังบอลลูนได้บ่อยขึ้น และแรงขึ้นด้วย เป็นผลให้ความดันของแก๊สในบอลลูนสูงขึ้น ความดันอากาศภายในบอลลูนจึงมากกว่าความดันอากาศภายนอก แก๊สในบอลลูนจึงขยายตัวมีปริมาตรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ความดันภายในและภายนอกบอลลูนเท่ากัน ทำให้ความหนาแน่นอากาศภายในบอลลูนต่ำกว่าความหนาแน่นอากาศภายนอก และเกิดแรงลอยตัว บอลลูนอากาศร้อนจึงลอยขึ้นได้ครับ โคมลอยในประเพณียี่เป็งหรือประเพณีวันเพ็ญเดือน 12 ของชาวล้านนา ก็ใช้หลักการเดียวกับบอลลูนอากาศร้อน คือจุดไฟให้อากาศภายในโคมร้อน ทำให้อากาศขยายตัวมีปริมาตรเพิ่มขึ้น ความหนาแน่นของอากาศภายในโคมจึงน้อยกว่าความหนาแน่นของอากาศภายนอก ทำให้โคมลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าสวยงามมากครับ นักเรียนเคยสังเกตเห็นคำเตือนข้างกระป๋องสเปรย์ที่ทำด้วยโลหะไหมว่าห้ามเก็บที่อุณหภูมิสูง ห้ามนำไปใกล้ความร้อน และเมื่อใช้หมดแล้วห้ามนำไปเผาไฟ อย่าบอกนะว่ากลัวมันร้อน กระป๋องสเปรย์ใช้บรรจุผลิตภัณฑ์ของเหลวที่ต้องการพ่นออกมาเป็นละออง เช่น สีสเปรย์ ยาฆ่าแมลง สเปรย์ฉีดผม สเปรย์ปรับอากาศ ในกระป๋องสเปรย์ต้องอัดแก๊สที่ทำหน้าที่ผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ออกจากกระป๋อง เรียกว่าสารผลักดัน หรือ propellant เมื่อกดหัวฉีดของกระป๋องสเปรย์ แก๊สผลักดันจะมีความดันสูง เกิดแรงกดลงบนของเหลว และผลักดันให้ของเหลวเข้าไปในหลอดพลาสติกที่จุ่มอยู่ในของเหลวนั้น ขึ้นสู่หัวฉีด ซึ่งเป็นช่องขนาดเล็ก ทำให้ของเหลวพ่นออกมาเป็นละออง สาเหตุที่ไม่ให้เก็บกระป๋องสเปรย์บรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อุณหภูมิสูง อธิบายได้ด้วยกฎของชาลส์ คือมวลของแก๊สภายในกระป๋องสเปรย์คงที่ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น แก๊สภายในกระป๋องสเปรย์จะเกิดการขยายตัว จนอาจทำให้กระป๋องสเปรย์ระเบิดได้ ถ้านำไปใช้ใกล้ความร้อน จะเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้ได้ และเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้หมดแล้ว กระป๋องสเปรย์ยังคงมีแก๊สผลักดันอยู่นะครับ จึงห้ามนำไปเผา อาจารย์ครับ แล้วเรื่องลูกปิงปองบุบล่ะครับ ถ้าผมทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น อากาศในลูกปิงปองจะมีปริมาตรเพิ่มขึ้น น่าจะทำให้ลูกปิงปองหายบุบได้ใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนสงสัยก็ต้องทำการทดลองดู นักเรียนลองนำลูกปิงปองที่บุบไปต้มดูสิครับ แล้วรอสักพัก
อุ๊ย ลูกปิงปองหายบุบจริงๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ ได้ลูกปิงปองที่กลมเหมือนเดิม แต่อย่าต้มนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวลูกปิงปองจะพองจนแตก ในทำนองเดียวกันในการทำขนมปัง จะเติมโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือผงฟูลงไปในส่วนผสมของแป้ง เมื่อโซเดียมไบคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับน้ำ จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในโพรงเล็กๆของส่วนผสมของแป้ง และเมื่อนำไปอบที่อุณหภูมิสูง แก๊สในส่วนผสมของแป้งจะขยายตัว ทำให้ขนมปังพองตัวขึ้น ในที่สุดจะได้ขนมปังที่นุ่มและเบา นักเรียนคงเข้าใจในกฎของชาลส์แล้วใช่ไหมครับ ลองทำแบบทดสอบกันนะครับ